สวัสดีครับ นี่คือ insight News Podcast ศาลอุทธรณ์พิพากษากลับชั้นไต่สวนมูลฟ้อง ให้ศาลอาญาประทับฟ้องรับคดี เสรีพิศุทธ์หมิ่นสิระเจนจาคะ ไว้พิจารณา นัดสอบคำให้การจำเลยตรวจหลักฐาน 20 มีนาคม 2566 เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2565 ที่ศาลอาญา ถนนรัชดาภิเษก ศาลนัดอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง คดีหมายเลขดำที่อ 2867/2563 ที่นายศิระเจนจาคะ อดีตสสกทม เป็นโจทยื่นฟ้องพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทอดีตผบ.ตร.และประธานกรรมาธิการในคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ เป็นจำเลยในความผิดฐานหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณา สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 2 กันยายน 2563 นายศิระโจทก์ได้ยื่นหนังสือขอลาออกจากการเป็นกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ จำเลยจึงทำหนังสือเร่งด่วนที่สุดลงวันที่ 10 กันยายน 2563 และยื่นหนังสือดังกล่าวผ่านสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ถึงประธานสภาผู้แทนราษฎรว่า โจทก์มีหนังสือขอลาออกจากการเป็นกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ จำเลยในฐานะประธานกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามทุจริตและประพฤติมิชอบ จึงขอให้ประธานสภาผู้แทนราษฎร เสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรเพื่อตั้งกรรมาธิการแทนที่ว่างและมีข้อความในย่อหน้าสุดท้ายว่า เนื่องจากนายศิระเจนจาคะเป็นกรรมาธิการที่ไม่มีความรู้ไม่สนใจปฏิบัติหน้าที่ขาดการประชุมบ่อยครั้งเข้าประชุมแต่ละครั้งเพียง1 นาทีหรือไม่เกินครึ่งชั่วโมง เพื่อหวังรับเบี้ยประชุมเท่านั้นจึงขอให้แจ้งทางพรรคได้พิจารณาบุคคลที่มีความรู้ความเหมาะสมกับตำแหน่งมาปฏิบัติหน้าที่ ต่อมาสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ได้เผยแพร่หนังสือดังกล่าวในเว็บไซต์ของสภาผู้แทนราษฎร ศาลชั้นต้นมีคำสั่งยกฟ้องตั้งแต่ในชั้นไต่สวนมูลฟ้องต่อมาโจทยื่นอุทธรณ์ โดยวันนี้นายศิระโจทก์และผู้รับมอบฉันทะทนายจำเลยมาศาลเพื่อฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ตรวจสำนวน ประชุมปรึกษาแล้วตามไต่สวนมูลฟ้องได้ความว่าโจทก์เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งพรรคพลังประชารัฐ และเป็นประธานคณะกรรมการที่การกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน จำเลยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย และเป็นประธานกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ จำเลยเป็นประธานกรรมาธิการในคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามอุทธรณ์ของโจทก์ว่าคดีโจทก์มีมูลหรือไม่เห็นว่าการหมิ่นประมาทนั้นเป็นการกระทำโดยใส่ความคือบอกกล่าวข้อความอันเป็นเท็จที่เกิดขึ้นแล้วหรือกำลังเกิดขึ้นอยู่เป็นการยืนยันข้อเท็จจริงเป็นการกล่าวหาผู้อื่นต่อบุคคลที่3ให้ได้รับความเสียหายและข้อความดังกล่าวจะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทหรือไม่ จากถ้อยคำที่จำเลยกล่าวในหนังสือประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ว่าโจทก์เป็นกรรมาธิการไม่มีความรู้และไม่สนใจปฏิบัติหน้าที่ ขาดการประชุมอยู่บ่อยครั้งเข้าประชุมแต่ละครั้งไม่เกินครึ่งชั่วโมงเพื่อหวังเบี้ยประชุมเท่านั้นมีลักษณะเป็นการยืนยันว่าโจทก์ขาดคุณสมบัติในการทำหน้าที่กรรมาธิการในคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามทุจริตและประพฤติมิชอบของสภาผู้แทนราษฎร ทำให้โจทก์ซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ได้รับการเลือกตั้งจากประชาชนทั่วไปถูกดูหมิ่นเหยียดหยามว่าโจทก์ไม่มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่เป็นคนไม่ดีไม่ซื่อตรงหรือทุจริตประพฤติมิชอบเสียเอง ถ้อยคำดังกล่าวจึงอาจทำให้โจทก์เสียชื่อเสียงดูถูกหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง อันเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทได้ประกอบกับได้ความตามที่โจทก์เบิกความต่อทนายจำเลยถามค้านว่าโจทก์กับจำเลยมีข้อพิพาทกันมาก่อน จำเลยกล่าวถ้อยคำดังกล่าวในหนังสือถึงประธานสภาผู้แทนราษฎรโดยไม่สุจริตมุ่งจะทำลายชื่อเสียงของโจทก์ทำให้ถูกดูหมิ่นเกียรติชังได้รับความเสียหายคดีโจทก์จึงมีมูลให้ประทับรับฟ้องและพิจารณา ที่ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องศาลอุทธรณ์ไม่เห็นพ้องด้วย อุทธรณ์ของโจทก์ฟังขึ้นพิพากษากลับให้ประทับรับฟ้อง และนัดจำเลยมาสอบคำให้การตรวจพยานหลักฐานและกำหนดวันนัดสืบพยานในวันที่ 20 มีนาคม 2566 เวลา 13:30 น.ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปสวัสดีครับ